ลำโพงล้อลาก BIK USK 12V รุ่นนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครให้ผมแนะนำลำโพงล้อลากผมก็จะแนะนำแต่ BIK นี่แหละ มันมีทั้ง 10 นิ้ว 12 นิ้ว และ 15 นิ้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 12 นิ้วนะครับ ราคา 6,900 บาท ผมคิดว่าในราคาเนี้ยตัวเนี้ยถือว่าโอเคดีมากผ่านสำหรับผมนะครับ เท่าที่ลองมาหลาย ๆ ตัว ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไมค์ลอยคู่นะครับแบบ VHF กำลังขับเนี่ย 350 วัตต์ มีล้อลากแล้วก็มีแบตในตัวนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีมิกเซอร์มาให้นะครับ สามารถเสียบ USB เสียบ SD card เล่นเพลงได้ ต่อบลูทูธได้ มีไมค์มี Echo ให้นะครับ ปรับเสียงแหลม เสียงเบสได้นะ ปรับ volume ได้ แล้วก็จะมีนี่ฟังก์ชัน Talk Over นะครับ Talk Over คือเวลาที่เราเปิดเพลงอยู่แล้วเราพูดไมค์ปุ๊บ เสียงเพลงจะเบาให้ตอนที่เราพูดนะ อ่ะลองฟังเสียงไมค์ดู ทดสอบ 1 2 3 4 5 นี่ก็เป็นเสียงไมค์นะครับของตู้บอกเลยว่าไมค์ที่ให้มาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ก็ตัวนี้ให้เสียงไมค์ที่โอเคดีเลย เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพลงกันครับ
ดิดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วนั่นหมูเด้งเฮ้ยเฮ้ยหมูเด้ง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  โอ้ย อะหมูเด้ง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 ว่าดูนี่มาอะโดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วนั่นหมูเด้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะโดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วนั่นหมูเด้ง อะโดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วนั่นหมูเด้ง อะโดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วนั่นหมูเด้งว่าดูนี่มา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 หมูเด้ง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 